ตรงไหนอ่ะ
อ่ากัปตันอย่าทำต่อนะลูกมันอันตรายมากครับ เดี๋ยวป้าทำเอง อย่าอย่าอย่าเล่นของในกล่องนะ โอเค หนูเอาเอากันดั้มไปเล่นกับหุ่นยนต์ไป อ่าซินเราเจอกันครั้งที่สอง ในภารกิจตรวจสอบความชำนาญ ถามหน่อยว่าเมื่อวานหรือวันนี้ส่งโจทย์พี่กี่ข้อ ข้อเดียว โอเค อ่า สมมุติว่ามีสินค้าชนิดหนึ่ง มันจะ หมดโปรโมชั่นตอนสิ้นเดือนนี้ และนี่คือวันที่เท่าไหร่ละ ยี่สิบ สินค้านั้นราคา หนึ่งพัน บาท ซินต้องเก็บตังค์อย่างน้อยวันละกี่บาทในเวลาสิบวันเพื่อให้ซื้อสิ่งนี้ได้
หนึ่งร้อย
วันร้อยถูกไหม ถ้าซินเก็บตังค์วันละร้อยก็เชื่อได้ว่า สิ้นเดือนซินซื้อมันได้ แต่ถ้าซินเก็บมันวันละสิบบาท พอไปถึงสิ้นเดือนซินก็ จะมีเงิน สองร้อยบาท เอ้ย ร้อยบาท ถูกต้องไหม แน่นอนซินจะมีเงินแต่ซินจะไม่ได้ของ เข้าใจความหมายที่พี่ยกตัวอย่างไหม โจทย์หนึ่งข้อต่อวันมันแค่ทำให้เรามีบางอย่างมากกว่าเดิม แต่ไม่เพียงพอทำให้เราได้สิ่งนั้น ดังนั้นจะโทษใครก็ไม่ได้ ก็ต้องโทษที่เราเองนั่นแหละ ที่เราเลือกจะ ค้นหาปัญหาตัวเองแค่เพียงน้อยนิดในแต่ละวัน โอเค อ่า มันน้อยไปนะ โอเค ดังนั้นที่พี่พูดอย่างนี้หมายความว่า พี่ก็เป็นห่วง แต่พี่ก็ทำได้แค่บอกน้องว่ามันน้อยไป แค่นั้นเอง จะไปให้ซินทำมากกว่านี้มันอยู่ที่ซินแล้วนะ โอเค คราวนี้ ต้องเข้าใจว่าโจทย์แต่ละข้อที่พี่ให้หนูส่งให้พี่ในแต่ละวัน มันต้องเกิดจากสตอรี่เรื่องราวแบบนี้คือ หนึ่ง หลังจากซินเลิกเรียนแล้วซินกลับไปบ้าน ทำภารกิจส่วนตัว อะไรเรียบร้อยคุยกับเพื่อน เคลียร์ปัญหาทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นอ่านหนังสือใช่ไหมครับ ก็เริ่มต้นทำโจทย์ พอซินทำโจทย์ไปทำไปทำไปปุ๊บเนี่ยข้อหนึ่งทำได้ข้อสองทำได้ข้อสามทำไม่ได้ ก็ศึกษาดูซิว่าเฉลยมันเฉลยว่ายังไง เข้าใจละ แต่ซินต้องรู้ใช่ไหมว่าเข้าใจมันไม่ใช่ชำนาญ ซินก็ จดบันทึกเอาไว้ ทำต่อไปต่อไปทำได้ทำได้ เจอข้อทำไม่ได้อีกแล้ว ซินก็ดูเฉลย จนเข้าใจว่าทำยังไง ถูกไหมครับ แน่นอนว่า ข้อที่ซินทำไม่ได้เนี่ย มันอาจจะเกิดจากการนั่งทำโจทย์ใหม่ๆ หรือบางทีซินก็เอาของเก่าก็ได้นะ ของเก่าที่เคยเรียนกับพี่ไป ของเก่าที่เคยสอบไปอะไปเปิดเอกสารดูว่าข้อไหนเนาะที่เราทำไม่ได้ แล้วก็เลือกเลย เข้าใจนะ แล้วศึกษามันให้เข้าใจ แน่นอนว่า ในคืนที่ผ่านมาซินคงจะรู้แล้วว่าข้อไหนทำไม่ได้ และซินคงรู้แล้วว่าต้องทำยังไง แต่ซินก็ต้องรู้ว่าไอ้แค่รู้ว่าทำยังไง มันยังไม่ชำนาญ ตื่นเช้ามาเลยส่งพี่ เพื่อบอกว่าพี่สายคะ การส่งพี่หมายความว่าเป็นการบอกพี่ว่าพี่สายคะ หนูได้รู้แล้วว่าปัญหาหนูคืออะไร แล้วหนูรู้แล้วว่าจะต้องแก้ยังไง ที่ส่งให้พี่ดูเนี่ย หนูจะฝึกให้ชำนาญค่ะ และใช้เวลาหนึ่งวันที่โรงเรียน ในการฝึกโจทย์เหล่านั้นให้ชำนาญ เพราะเรารู้วิธีแล้วใช่ไหม เราก็แค่ฝึกให้ชำนาญ แค่นั้นเอง โอเค ดังนั้นขอให้โจทย์แต่ละข้อที่ส่งให้พี่เกิดจากความหมายนั้น มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่า โอเคนะ คราวนี้เดี๋ยวพี่จะมาตรวจสอบว่าชำนาญไหมนะ ซินทำมันเหมือนทำข้อสอบจริง ทำให้เร็วเท่าที่ทำได้ เขียนเท่าที่จำเป็น โอเค เดี๋ยวพี่จะตรวจสอบเองว่าชำนาญไหม เริ่มครับ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเค เอ่อ มันสามารถทำเป็นอย่างต่ำได้อีกเท่าไหร่โอเค คำถามที่จะถามคือว่าตัวเลขเหล่านี้คืออะไรครับ
เลขคณิต
อ่า เป็น เป็นเลขพี่รู้เลขคณิต แต่มันคืออะไร
ก็เวลาแบบว่าถ้าตัวเลขห่างกันเป็นดีครั้งอย่างเงี้ยก็
หนูต้องตอบว่ามันเป็นการถ่วงน้ำหนัก
อ๋อค่ะ
โอเค
การ
พอพี่ถามทั้งหมดนี้คืออะไร ต้องตอบว่ามันคือถ่วงน้ำหนัก เพราะโจทย์บอกถ่วงน้ำหนัก แล้วทำไมถึงต้องถ่วงน้ำหนักในลักษณะแบบนี้
เป็นเลขคณิต
อ่า รู้ได้ไง
ก็เขาบอกว่าให้ถ่วงน้ำหนักลูกเต๋าให้เรียงกันเป็นเลขคณิต
แล้วทำไมมันต้องเพิ่มทีละหนึ่ง
ก็เลขคณิตคือการเพิ่มขึ้นทีละเท่าเท่ากันแบบหนึ่ง
ต้องบอกว่าในคลิปพี่จำได้พี่พูดไปว่าเพราะมีคำว่าเรียง
เรียงกัน
เรียงกัน คำว่าเรียงกัน และพี่ก็โชว์ตัวอย่างด้วยว่าเลขคณิตมันไม่จำเป็นต้องเรียงกันก็ได้ สาม ห้า เจ็ด เก้าก็เลขคณิต
ใช่
แต่ว่าสามกับห้าเนี่ยมันไม่เรียงกันมันกระโดดข้าม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ได้
มันคือเลขคณิตที่เรียงกันโอเค ดังนั้น ที่พี่ถามคำถามแรกว่ามันคืออะไรต้องตอบว่าเลขตัวนี้คือถ่วงน้ำหนัก ทำไมต้องเป็นแบบนี้หนูก็บอกว่าเป็นเลขคณิตใช่แต่พี่ถามว่าทำไมต้องเพิ่มทีละหนึ่งเพราะมีคำว่า
เพราะเขาบอกเรียงกัน เรียงกัน
เรียงกันเข้าใจใช่ไหม โอเคที่เหลือก็ไม่มีอะไรละนะครับไม่มีอะไรละไปเพิ่มปริมาณโจทย์อีกพี่คอมเมนต์เพียงแค่นี้ ตอนนี้ก็ถือว่ามีความเข้าใจแต่อาจจะยังไม่ลึกซึ้งเพราะว่าในประเด็นพี่ถามลึกๆซึ่งพี่ได้กล่าวไว้ในคลิปแล้วดังนั้นตอนดูคลิปต้องฟังให้ละเอียด ว่าอะไรคือเหตุผลซึ่งพี่จำได้ว่าพี่ยกตัวอย่างพอสมควรเลยก็ทำให้ดูนั่นนั่นนี่แล้วพูดไปงั้นขอให้ฟังให้เข้าใจเดี๋ยวคราวหน้าพี่จะมาถามแบบนี้อีก พี่จะเจาะลึกในประเด็นว่าคุณรู้จริงไหมว่ามันคืออะไรโอเคไอ้เรื่องทำไปถึงคำตอบพี่เชื่อว่าหนูทำได้แล้วเพราะว่าหนูเคยเห็นมันละโอเคนะ งั้นรู้ยังว่าที่ต้องไปพัฒนาคือหนึ่งจำนวนโจทย์ สองก็คือการฟังจากเฉลยเอาให้ละเอียดเลย เก็ตไหมโอเคเนาะ ครับผมสวัสดีครับ